สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะวันนี้นะคะเราจะมาตรวจดวงชะตากันคลิปนี้เป็นการตรวจดวงชะตาในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนแรกในปีนี้ขออวยพรกันสักหน่อยนะคะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีแต่ความสุขกายสบายใจนะคะร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะคะใครที่อยากจะดูดวงโดยการอ้างอิงจากวันเกิดของตัวเองก็คือจะเป็นช่วงวันที่ สิบสี่ พฤษภาถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะส่วนใครที่อยากจะดูแบบลัคนาเทียบดวงแล้วรู้ลัคนาตัวเองก็ดูได้นะเดี๋ยวปิ๊งเลือกไพ่นะคะทั้งหมด สิบสอง ใบ สิบสอง ใบนี้จะเป็นการแทนค่านะคะ สิบสอง ภพเรือน สิบสอง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตสับใหม่อีกรอบหนึ่งพอดีมันมีไพ่หงายขึ้นมาสามใบเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะย้ำกันก่อนการทำนายครั้งนี้ไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งรับฟังรับชมเอาไว้เป็นแนวทางค่ะเอาไว้เตือนสติตัวเองสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะเปลี่ยนและพลิกดวงชะตาเราได้ดีที่สุดเลยก็คือความคิดและการกระทำนั่นเองค่ะมาเลือกไพ่กันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และสิบสอง เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมแล้วก็กดติดตามนะดูหน้าไพ่กันสักหน่อยชาวลัคนาราศีพฤษภ ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือเรื่องวินาศค่ะอ่ามาไม่ใช่เรื่องวินาศ <laughs> ตำแหน่งวินาศเอาเดี๋ยวขยับกล้องกันสักนิดหนึ่งนะคะอ้าวมาเราจะมาเริ่มลุยกันตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดโดยปกติแล้วชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะกลุ่มคนธาตุดินจะไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับใครนะคะแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งอีกช่วงเวลาหนึ่งอีกเดือนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะอยากอยู่กับตัวเองนะคะไพ่เวิร์ดคำขึ้นมาคำว่าเงินใต้โต๊ะจะหมายถึงอะไรคือตัวเราอาจจะเป็นช่วงที่เราอยากจะเซตตัวเองหรือว่าจะเบรกในเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นพยายามที่จะอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยจะมีในเรื่องของการคิดการวางแผนนะคะเยอะแยะมากมายเพราะว่าตัวเลขแปดห้าเนี่ยมันจะหมายถึงการแก้ไขปัญหาฉะนั้นช่วงเดือนแรกนะของปีเนี่ยมันจะมีปัญหาเข้ามาจุกจิกเยอะแยะมากมายซึ่งถามว่าเราแก้ได้ไหมเราแก้ปัญหาได้อยู่แล้วแต่ว่าณตอนเนี้ยเวลาตอนที่เราอยากจะแก้ปัญหาหรือว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะ ทำให้ปัญหาตรงนั้นเนี่ยมันแก้ไขด้วยสติแล้วก็คือทำให้มันเหมือนกับเป็นอะไรที่มันเป็นระยะยาวจริงๆเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะก็คือในเรื่องของการที่เราเนี่ยจะอยู่กับตัวเองเพราะเรามีความรู้สึกว่าการที่อยู่กับตัวเองเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้คิดหรือว่าไต่ตองในเรื่องของชีวิตต่างๆไม่ได้รวมถึงในเรื่องของการเงินนะคะแต่ว่าหลักๆก็ต้องยอมรับว่าในเดือนนี้นะคะเดือนแรกนะของปีหกแปดเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภค่อนข้างที่จะเครียดในเรื่องของเงินนะคะอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังเลยคือตำแหน่งเพื่อนในเดือนนี้ไม่สวยนะคะฉะนั้นใครที่เหมือนกับเพื่อนนัดเอาไว้ <laughs> ว่าจะจ่ายเงินก็มีโอกาสแนวโน้มที่จะไม่จ่ายนะคะคำว่าหน้าไหว้หลังหลอกเนี่ยคือมันจะมีเพื่อนที่ไม่จริงใจเพื่อนที่เหมือนกับมาหลอกคุณให้คุณเชื่อใจไว้ใจแล้วหลังจากนั้นก็คือเขาก็ทำให้คุณเสียใจทำให้คุณผิดหวังแล้วก็เสียความรู้สึกนะคะอย่าลืมนะคะตัวคุณเองเนี่ย เป็นกลุ่มดาวที่มีในเรื่องของความใจดีและการชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะบางทีใครทำอะไรไปอะไรแบบเนี้ยคุณเนี่ยจะนึกนะคะในเรื่องของภาพรวมว่าถ้าเกิดเราทำสิ่งนี้ปุ๊บมันจะเป็นแบบไหนนะคะแม้แต่แบบบางคนทำไม่ดีกับคุณอ่ะคุณก็ยอมที่จะปล่อยให้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบนั้นนะคะหรือว่ายอมเจ็บเพื่อที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึก happy แล้วก็มีความสุขความคิดของคุณเนี่ยมันเป็นในเรื่องของความคิดของการเป็นผู้ให้การเป็นนัก support การชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่สิ่งที่มันจะต้องระวังก็คือในเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบเช่นเดียวกันนะถ้าเกิดในช่วงจังหวะนี้เดือนนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภมีเพื่อนมาขอหยิบยืมเงินมีโอกาสที่จะเสียเงินตรงนั้นหรือสูญเงินไปตรงนั้นแน่นอน ห้ามด้วยนะในเรื่องของการค้ำประกันการช่วยเหลือใครนะก็ต้องดูกันไปนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะพี่มองว่าทุกอย่างมันก็ต้องอาศัยในเรื่องของจังหวะเวลาอยู่แล้วที่ต้องบอกไปว่าในเรื่องของการที่จะซื้ออะไรใหม่ๆหรือว่าบางคนเนี่ยเขาอยากจะได้บ้านนะคะอยากจะได้รถแบบเนี้ยแล้วเขามาขอให้เราค้ำประกันแบบเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรหรอกเราช่วยเขาได้แต่เอาจริงๆนะเดี๋ยวมันจะมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาในอนาคตได้เพราะว่าอะไรตำแหน่งปุตตะเกี่ยวกับในเรื่องของความคิดการทำอะไรใหม่ๆคุณมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยมีแผนในเรื่องของชีวิตเยอะแยะแล้วก็รวมถึงความคิดของคุณเนี่ยคุณอาจจะมีในเรื่องของการที่จะทำอะไรร่วมหุ้นกับคนอื่นซึ่งถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่าการทำการร่วมหุ้นกับคนอื่นดีไหมมันก็ทำได้แต่สิ่งที่ต้องระวังอ่ะก็คือให้ระวังคนที่มีลักษณะดูเป็นผู้ใหญ่ดูน่าเชื่อถือคนนั้นแหละค่ะภาพลักษณ์ดูดีเท่าไหร่มีโอกาสที่จะมีปัญหามากเท่านั้นอ่ะฉะนั้นก็ต้องระวังการคิดการวางแผนคิดได้วางแผนได้แต่ต้องระมัดระวังนะการถูกก๊อปปี้การถูกเลียนแบบแล้วก็รวมถึงนะในเรื่องของการที่คนอื่นจะเอาผลประโยชน์เยอะกว่าคุณนั่นเองนะคะคือจริงๆแล้วในเรื่องของการทำธุรกิจเราเข้าใจอยู่แล้วแหละมันก็อยู่กันได้ผลประโยชน์นะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นไปแบบนี้ตามหน้าไพ่แบบนี้มันก็จะกลายเป็นว่าตัวคุณอาจจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบมากกว่านะคะเหมือนคุณออกไอเดียคุณออกเงินด้วยอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วมาแบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ ก็อาจจะทำให้มีปัญหาตรงนั้นเกิดขึ้นฉะนั้นใครที่จะลงทุนทำธุรกิจก็ต้องระมัดระวังส่วนคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วก็อาจจะต้องมีการวางแผนหรือการแบ่งสรรปันส่วนหน้าที่ให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ส่วนนะในเรื่องของตำแหน่งงานก็ยังมองว่าตำแหน่งงานเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไพ่ขึ้นคำว่าเสริมจมูกมันคือการเปลี่ยนแปลงช่วงจังหวะนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำงานประจำคุณคิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองการทำอะไรใหม่ๆแล้วก็อาจจะหมายถึงในเรื่องของการได้รับงานใหม่โปรเจกต์ใหม่แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณท้าทายไปกับมันคุณมีความสุขไปกับมันถ้าไม่ใช่แบบเป็นประเภทพวกแบบว่างานอะไรมาแล้วมันดูแห้งแล้งมันดูไม่อยากทำอะไรเงี้ยไม่ใช่นะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะแต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าขึ้นมาตำแหน่งสุภะนะคะหมายถึงเรื่องของผู้ใหญ่อ่ะก็ดูไง คำว่าดินพอกหางหมูผู้ใหญ่ไม่ได้มาช่วยตลอดอ่ะเขาจะนานๆช่วยทีนึงหรือจะช่วยแค่ในช่วงระยะเวลาที่รู้สึกว่าจำเป็นจริงๆเท่านั้นนะคะมันเลยกลายเป็นว่าตัวคุณเนี่ยมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์สนับสนุนแต่ในระหว่างเดียวกันน่ะถ้าเกิดเป็นเรื่องจุกจิกจิบเจ้าอย่างเงี้ยเขาจะไม่ช่วยอืมมันเหมือนกับคุณจะไปขอความช่วยเหลือถ้าเกิดจะไปยืมเขาแบบเนี้ยเล็กๆน้อยๆเขาไม่ให้นะแต่ถ้าเกิดเป็นการแบบให้ยืมโดยการที่ว่าอ่ะคุณเอาสินทรัพย์ไปฝากไว้กับเขาแบบเนี้ยนะคะหรือว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ทำให้กับเขาอย่างเงี้ยเขาถึงจะยอมช่วยเรานะมันก็ถือว่าเป็นการช่วยโดยการที่มีในเรื่องของเงื่อนไขปัจจัยอื่นเข้ามาข้องเกี่ยวค่ะส่วนตำแหน่งการเงินนะยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่นะคะสำหรับการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภใช้เงินเก่งมาก มีแนวโน้มที่จะเก็บเงินไม่ได้คำว่าอะไรก็ยอมคืออะไรเพราะมันเห็นของเซลล์เพราะมันเห็นของที่แบบโอ้โหราคาพิเศษแบบนี้ใจมันสั่น มันห้ามไม่ไหวมันห้ามไม่ได้นะคะโดยเฉพาะคนที่เหมือนกับเป็นสายช็อปแบบนี้หรือว่าเป็นในเรื่องของการที่ ซื้อบางสิ่งบางอย่างที่เราใช้อยู่เป็นประจำแต่เราซื้อมาปริมาณที่มันเยอะมากเยอะเกินความจำเป็นนะคะก็ทำให้คุณเสียเงินไปกับตรงนี้โดยที่ตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอ๊ะเงินมันจะหายไปไหนสุดท้ายแล้วเนี่ยแหละมันไปลงกับอะไรแบบนี้แหละทำให้คุณเนี่ยมองภาพในเรื่องของชีวิตมองภาพในเรื่องของเป้าหมายของคุณไม่ค่อยออกเท่าไหร่นั่นเองค่ะนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินที่มันเชื่อมโยงกันส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งนะพันธุเกี่ยวกับที่บ้านนะโอกาสมีในเรื่องของญาติพี่น้องคนใกล้ตัวจะมาหานะคะคำว่ารถไฟฟ้าคือมันมาแบบปุ๊บปั๊บนะไม่ทันตั้งตัวก็แปลว่าอะไรอาจจะมีญาตินะคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่อยู่ต่างจังหวัดแบบนี้เข้ามาในระหว่างเดียวกันถ้าเกิดคนไหนที่ทำงานอยู่ในจังหวัดตัวเองอยู่แล้วก็มีเกณฑ์แนวโน้มที่จะเดินทางนะคะไปจังหวัดอื่นเพื่อที่จะสังสรรค์นะหรือว่าเป็นในเรื่องของการนัดรวมญาติกันสักหนึ่งปีหนึ่งครั้งนั่นเองค่ะ และนะคะต่อมาก็คือตำแหน่ง ความรักกันสักหน่อยมามาดูความรักกันสักหน่อยความรักสำหรับคนที่มีคู่นะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะขึ้นมาช่วงนี้ก็ดีนะคะมีการคิดมีการวางแผนที่อยากจะทำอะไรร่วมกันแล้วก็สิ่งที่มันดีมากขึ้นคือตอนนี้คุณทั้งคู่เนี่ยคุยกันแล้วมันดูลงตัวมันดูเข้าอกเข้าใจกันนะคะบางคนเนี่ยคุยกันแล้วมีความรู้สึกว่าเธอมองอย่างนึงฉันมองอย่างนึงแต่สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภตอนนี้ไม่ใช่คุณคิดแบบไหนคู่ของคุณก็เป็นแบบนั้นมันเหมือนกับเป็นคู่หู นะคะและเป็น buddy แล้วก็เป็น partner ในชีวิตจริงคือสามารถที่จะพูดกันได้เตือนกันได้และในระหว่างเดียวกันน่ะสิ่งที่มันเห็นเด่นชัดเลยคือคู่ของคุณเขาก็อยากจะให้คุณแบบก้าวหน้าให้คุณสำเร็จในระหว่างเดียวกันคุณก็คิดกับเขาแบบนั้นเหมือนกันอ่ะก็ถือว่าสวยงามกันไปนะคะส่วนคนโสดขอดูหน่อยสิ คนโสดเป็นยังไงนะคะ คนโสดให้ระวังนะคะรักครั้งเก่าจะกลับมาคำว่าฝังกลบคืออะไรแฟนเก่าคนเก่าจะกลับมาเขาจะเดินหน้ามาจีบคุณง้อคุณนะคะก็เหลือแต่คุณแล้วนี่แหละว่าคุณจะใจแข็งแค่ไหนนะคะแต่ว่าตอนนี้มันก็ขึ้นมาว่าในเรื่องของความรู้สึกคุณยังคงจำและยังฝังใจอยู่นะคะกับพฤติกรรมเก่าๆในเรื่องของการความสัมพันธ์ที่เคยเกิดขึ้นกับคนคนนั้นแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่ได้เจอคนเก่าแบบนี้จะหมายถึงอะไรความหลอนภาพจำนะการที่แบบล้มเหลวหรือว่าในเรื่องของปัญหาความรักที่ผ่านมามันเลยทำให้คุณเนี่ยไม่กล้าที่จะเริ่มต้นหรือว่าลงหลักปักฐานกับใครในช่วงเวลานี้นะคะส่วนสุขภาพนะมาดูกันนะสุขภาพขึ้นมาขาดอิสรภาพต้องระวังในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนแล้วก็อาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหมเกณฑ์อุบัติเหตุให้ระวังในเรื่องของการเดินทางแต่ไพ่ขึ้นมาคำว่าติดปีกบินแปลว่ามันคงจะเป็นลักษณะของการเดินทางไกล ถ้าเกิดใกล้ๆเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดไกลๆมีแนวโน้มที่จะมีอุบัติเหตุนะคะเสียเลือดเสียเนื้อเกิดขึ้นนะคะอันนี้คือชัดเจนค่ะส่วนสุดท้ายนะคะคือตำแหน่งวินาศก็ขยายเพิ่มเติมถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็คือให้ระวังเกี่ยวกับอวัยวะเพศผู้ชายก็เหมือนกันค่ะนะคะอวัยวะเพศอวัยวะสืบพันธุ์ที่อาจจะมีปัญหานะเรื่องสุขภาพลุกลามกันไปถ้าเกิดของผู้ชายก็อาจจะมีปัญหานะเรื่องการติดเชื้อของผู้หญิงก็เหมือนกันแล้วก็อาจจะมีปัญหาเพิ่มเติมในเรื่องของท่อปัสสาวะอักเสบด้วยนะคะสำหรับสุขภาพและอุบัติเหตุ ส่วนนะคะในเรื่องของการทำบุญเสริมมาดูกันสักนิดนึงการทำบุญเสริมให้ทำบุญเกี่ยวกับ การช่วยเหลือสัตว์ได้เลยนะคะจะเป็นหมาแมวนะคะหรือจะเป็นอื่นๆนะคือได้หมดเลยแล้วก็คำว่าน้ำขึ้นให้รีบตักหมายถึงอะไรเมื่อไหร่ที่คุณมีความรู้สึกว่าชีวิตคุณติดขัดเมื่อไหร่ที่คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตคุณเนี่ยมันยังหาคำตอบไม่ได้หรือเมื่อไหร่ที่คุณมีความรู้สึกว่า สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเมื่อไหร่มันจะสำเร็จอันนี้มันจะเป็นโอกาสดีโอกาสทองของคุณเลยมันเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกแล้วในระหว่างเดียวกันก็คือการทำบุญเสริมคือบางคนเนี่ยจะเน้นเป็นในเรื่องของโฟกัสคือการทำงานหาเงินแต่คุณรู้ไหมว่าบางครั้งบางอย่างนะแค่ความรู้ของคุณเนี่ยมันก็สามารถที่จะต่อยอดแล้วก็เป็นพลังบวกให้กับชีวิตใครหลายๆคนได้ฉะนั้นมาส่งต่อความโชคดีกันนะคะในเรื่องของการเป็นจิตอาสาด้วยตามที่บอกด้วยก็ดีแล้วก็ทำเพิ่มเติมกันไปนะคะส่วนตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะคุยกันแล้วนั่นก็คือในเรื่องของตำแหน่งโชคลาภตำแหน่งลาภะนั่นเองค่ะคำว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ชัดเจนค่ะว่าในเรื่องของมุมมองนะคะการที่จะมีโชคลาภเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมี ห้าสิบ ห้าสิบ เท่านั้นโชคลาภจะมาจากไหนโชคลาภจะมาจาก สัตว์เลี้ยงนะคะหรือว่าไปดูแล้วกันหมาแมวจรเดินผ่านมาอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นสื่อนำโชคสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภส่วนเลขนะคะนำโชคที่จะหยิบให้เนี่ยไพ่เลขนำโชคจะหยิบให้ทั้งหมดสามใบเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละใบจะเป็นยังไงบ้าง หนึ่ง สอง ห้านะคะ ตามนี้เลยค่ะ หนึ่ง สอง ห้า อันนี้เป็นเลขเด็ดนะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเลขที่เป็นเลขรองลงมาก็คือมีเลขห้าและเลขสี่นั่นเองค่ะ ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ส่วนใครที่ฟังคลิปนี้แล้วถูกอกถูกใจ อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะ สามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ